สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้มีคูโบต้า 40 แรงมานำเสนอหนึ่งรายการนะครับผมคันนี้ราคาเบาๆเลย 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทคูโบต้า 40 แรงจดทะเบียนปี 62 นะครับผมเป็น L4018DT ครับผม สภาพแจ๋วๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีเครื่องเดิมคลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับผม หลังเบาะมีถลอกบ้างเล็กน้อย เป็นรถไล่นะครับคันนี้ครับผมยางหลังก็ยังพอใช้งานได้นะครับผมยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ คูโบต้า 40 แรงเครื่องจะเป็น 1,800 กว่าซีซีนะครับผม แรงบิดก็จะอยู่ประมาณ 121 ครับผม 121 นิวตันเมตร สภาพก็สวยๆนะครับพร้อมใช้ครับผมรถเครื่องไม่เสียงไม่ไอน้ำไม่ดันเครื่องเดิมๆนะครับผม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเกียร์ไม่เคยเปิดนะครับผม ช่วงล่าง แห้งๆนะครับ ไม่ผุไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นรถไล่ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม ขอบล้อด้านในไม่ผุนะครับ อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังคันนี้ผมใส่ผานหลังใหม่ให้นะครับผม ผานหลังใหม่ครับ เป็นยี่ห้อสยามนะครับผมเป็น1,500ครับผม ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,133 ชั่วโมงครับผม 1,100 ครับผม ไฮดรอลิกเจ้านะครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม สภาพแจ๋วๆนะครับผม ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับผม ราคา 335,000 บาทครับผม 335,000 บาท ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ร้านก็มีหลายรุ่นหลายรายการอยู่นะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ